ปี24มังกรปี2 0 0 1ผู้โชคดีถือรางวัลที่1จะได้หับเงินสดจำนวน2ห้อยห้ล้านกีบเลขที่ออกได้แก่หมายเลข3507035070 รางวัลข้างเคียงของรางวัลที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งได้แก่หมายเลขสามห้าศูนย์หกเก้าสามห้าศูนย์หกเก้ารางวัลข้างเคียงของรางวัลที่หนึ่งครั้งที่สองได้แก่หมายเลขสามห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสามห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งคนการออกเลขรางวัล หวยพัฒนาเลขห้าตัวสี่ตัวสามตัวสองตัวและหนึ่งตัวไทยแบบทันสมัยได้แก่หมายเลขรางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลขสามห้าศูนย์เจ็ดศูนย์สามห้าศูนย์เจ็ดศูนย์รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลขศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดศูนย์รางวัลเลขส่งตัวได้แก่หมายเลขเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขศูนย์เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขศูนย์รับต่อไปมันจะทําการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามทับสี่สิบหวยพนักงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นมาประจํำยุบก่อนออกเลขรางวัล นโอกาสต่อไปขอเหียนเซิน,นคณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมในเกียรติขึ้นกดปุ่มหมกเล็งวันเป็นขั้งที่หนึ่งขอเหียนเซินเลขสามน้มสัตว์เมนผู้เสียงสู้เลือกซื้อเอาสามนาสัตว์ตัวหนึ่งหูเชียงเลขกรางวันต้องถือสามนาสัตว์จะอยู่ในตำแหน่งใดก็ได้ซื้อหนึ่งพันกีบจะได้หับเงินรางวันหกล้านกีบขอขอบใจน้ำทังคณะกรรมาการและในเวลานี้ในบ้านนาสัตว์ก็แมไในหมุนกิ้งสลับไปกั่ไปมา นในวันนันน้ำสัตว์ก็ได้ตกลงสู่บนหับเทนโนเป็นทีพห้ยของพนักงานออกลรียงวันได้แสดงน้ำสัตว์ครั้งที่หนึ่งได้แกม่หมายเลยขสองศูนย์น้ำสัตว์เลขขีเข็บหมายเลขสองศูนย์น้ำสัตว์เลขขีเข็บในโอกาสต่อไปขอเหยเียนเชิญคณะกรรมการผู้ตั้งหน้าจากศูนย์กลางในเราสั่งทราได้เกียรติขึบปูดปุ่มออกเรียวันเป็นครั้งที่สองของเหยเียนเชิญ เลขสองนำสัตว์เมนผู้เชียงชูคเลือกซื้อเอา2สองนำสัตว์ตัวหนึ่งหูเชียงเลขรางวัลต้องถือสองนำสัตว์ซื้อหนึ่พันกี่โชคดีจ้า้รับรางวัลหนึ่งแสนหกสิบพันกี่เลนวยบานนำสัตว์ครั้งที่สองได้แก้หมายเลขสี่ศูนย์นำสัตว์เลขหนุกอินรี หมายเลข40นามสัตว์เลขนกอินทรีในโอกาสต่อไปของเฮียนเซิร์นคณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงป้องกันความสงบในเกียรติึ้นกุดปูหมกเลขวันเป็นทั้งที่สามของเฮียนเซิร์นเลขหนึ่งนามสัตว์เมนผู้เสียงสูกเลือกเสื้อเอาหนึ่งนามสัตว์ตัวหนึ่งหูเสียงเลขรางวัลต้องถือหนึ่งนามสัตว์ซื้อเบ้นกี่จะได้รับเงินรางวัล8 0ดพันกีด ขอขแก่นังทั้งคณะกรรมการเลยในเวลานี้นยบ้านน้ำสัตว์ก็ไม่ได้ซื้อโตมนึนกิ้งสลับแขวกันไปมาเลยนวยบ้านน้ำสัตว์ครั้งที่สามก็ได้ตกลงสุบบนหับทันนอกเป็นทีพพ้อยได้แกมหมายเลขหนึ่งนห,ห,หนึ่งน้ำสัตว์เลขหมาหมายเลขหนึ่งหนึ่งน้ำสัตว์เลขหมาการเชียงเลขน้ำสัตว์ก็ได้มาครบ้สามน้ำสัตว์เป็นทีบพ้อยต่อไปจะ ทำการประกาศผลการออกเลิ้วันหอยตำลาฝัน3ทับสี่มีสาบน้ำสัตว์ได้แก่หมายเลขสองศูนย์นำสัตว์เลขเี็บหมายเลขสองศูนย์นำสัตว์เลขเี็บหมายเลขสี่ศูนย์นำสัตว์เลขนกอินทร becue, ีหมายเลขสี่ศูนย์นำสัตว์เลขนกอินทรีหมายเลขหนึ่งหนึ่งน้ำสัตว์เลขหมาหมายเลขหนึ่งหนึ่งน้ำสัตว์เลขหมา ผลการออกเลขรางวัลก็ออกมาครบตามจํานวเนป็ิทธีพ่อยทาผสมที่ขาวบนั่นก็คือผลการออกเลขรางวัลประจํางวดทีสี่ออกข้างวันทีสิบสี่มังกรอน 2, สองพันสิบเอ็ดเพื่อผมจะทวนขึ้นแานได้รับทราบกันเติมอีกข้างหนึ่งกับผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหาโตของการหว่วมเสริมสลองมันสร้างตั้งกองทัพประชานลาวครบรอบ72ปีในปีนี้เลขเสียงหาโตหมายเลขที่ออกได้แก่3-50-70 35070และรางวัลที่2มีอยู่3รางวัลด้วยกันคือรางวัลละ50ล้านกีบรางวัลที่1นึหมุนข้างที่1ได้แก่หมายเลข78663 78663และรางวัลที่2หมุนข้างที่2ได้แก่หมายเลข12913 12913และรางวัลที่2หมุนข้างที่3หมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข66333 66333 และสืบต่อในการออกรางวัลที่3ซึ่งรางวัลที่3ม,มีอยู่6รางวัลด้วยกันก็คือ 1. หลักหมุนข้างที่1 9 1 0 4 9 9 1 0 4 9และหมุนข้างที่2หมายเลข